มีผู้หญิงเข้าหาแฟนเยอะมากค่ะนะครับด้วยหน้าตาการงานของเขาจากการความคิดยังไงดีคะนะครับไม่ให้ระแวงคิดมากครูคมจะบอกให้ครับคุณห้ามความคิดระแวงของคุณไม่ได้หรอก เพราะอะไรครับเพราะความคิดระแวงไม่ได้มีสาเหตุมาจากแฟนของคุณแต่มันมาจากตัวคุณเองไม่มั่นใจในตัวของคุณเองมันมาจากตัวของคุณเองไม่เห็นคุณค่าในตัวของตัวเองแต่การที่คุณจะแก้ปัญหานี้คือคุณต้องทำให้แฟนของคุณนั่นแหละกลัวว่าคุณจะมีคนอื่นกลัวว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีกว่ากลัวว่าจะมีคนที่ดีมาแย่งคุณจากเขาไปครับคนเป็นที่หนึ่งเขาไม่มานั่งกลัวว่าคนอื่นเขาจะ มีคนมาติดพันอย่างไรครับแต่คนเป็นที่หนึ่งมีหน้าที่สร้างความกลัวให้อีกฝ่ายนั่นแหละกลัวว่าเราเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนอื่นมาติดพันนะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนอื่นมาแย่งเราไปจากเขานะเขามีหน้าที่กังวลครับไม่ใช่คุณมีหน้าที่กังวลครับหนึ่งครับให้คุณสร้างความรู้สึกมีค่าในตัวเองครับ มนุษย์เกลียดความสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่ครับที่มันเป็นเส้นตรงครับสาเหตุส่วนหนึ่งมันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากการที่ตัวเราเนี่ยไปนั่งภาวะพะวงร้อนรนกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมีคนอื่นกลัวว่าจะมีคนอื่นมาติดพันกลัวว่าจะหาใหม่ไม่ได้อีกแล้วกลัวว่าจะไม่เจอคนสวยคนหล่อคนอบอุ่นแบบนี้อีกแล้วนู่นนี่นั่นต่างๆ พอคุณเกิดความกังวลคุณจะโฟกัสอีกฝ่ายพอคุณโฟกัสอีกฝ่ายคุณจะไม่มีเวลามานั่งโฟกัสตัวเองแล้ว ความสัมพันธ์คือมันต้องเป็นแบบนี้ครับมันต้องทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นคนมีค่านะกลัวว่าจะเสียคุณไปนะกลัวว่าคนอื่นจะมาแย่งไปนะเขาต้องมีการหึงหวงและห่วงคุณครับซึ่งหน้าที่ของเรามีหน้าที่กระตุ้นครับไม่ใช่มีหน้าที่ระแวงเช่นคุณอาจจะเล่านะครับว่ามีคนมาขอบัญชีครับโซเชียลมีเดียต่างๆของเรา เนี่ยอยู่ๆมาขอ บัญชีโซเชียลมีเดียฉันเนี่ยบ้าจริงๆฉันไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับหรือว่าเพื่อนที่ทำงานต่างๆพวกนี้ ให้เขาได้รู้ว่าคุณก็มีคนอื่นที่หมายปองไม่ใช่รายงานเขาหมดทุกอย่างครับสองครับการเป็นที่หนึ่งในใจของใครก็ตามแต่ คุณต้องไม่ใช่คนที่ร้อนรน พวกที่ร้อนรนไม่สามารถเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้เลยจ้าพอกลัวว่าคนมันจะเอ้ยมีคนมาจีบหรือเปล่ามีใครมายุ่งกับแฟนเราหรือเปล่าหรือมันแอบคุยกับใครหรือเปล่าพอคุณมีความระแวงใช่ไหมคุณจะมีอาการนี้ครับคุณจะพยายามเช็คครับถามไล่ต้อนครับ 2.3 ครับมีบางคนครับขอคืนดี กลัวว่าเขาจะมีคนอื่นหรือบางคนขอให้เขารักครับคุณไม่สามารถเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้หรอกครับถ้าวันนี้คุณยังทำตัวเป็นพวกขอทานความรักครับ3ครับ ถ้าคุณจะเป็นที่หนึ่งในใจของใครก็ตามแต่ คุณมีหน้าที่เดียวนั่นคืออะไรครับ หน้าที่ของเราคือมีหน้าที่ยั่วครับหน้าที่ของเขาครับคือมีหน้าที่อยากครับเมื่อเกิดความอยากครับก็ต้องการคุณเข้ามาสนองซึ่งความอยาก มันจะมี40วิธีครับทำให้ คนเนี่ย ประทับใจคุณ แรกพบครับ แล้ววิธีการนี้เนี่ยครูคมจะบอกให้ ไม่ใช่ใช้แค่กับแฟนนะครับ แต่ยังสามารถใช้ได้กับเพื่อนและเจ้านายด้วยครับ ในการทำให้เขาประทับใจเราครับ ใครอยากได้แชร์1ครั้ง หลังจากนั้นครับให้พิมพ์รหัสครับ ครูคมใจดีครับ แล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง 40 วิธีนี้ให้กับคุณครับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิด วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ 40,000 ครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับ เงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆ จนถึงจบปริญญาได้เลยนะ บางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือ0 บาท ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับ เฉพาะ 5 ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ คือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่ 3 ครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่ 3 อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ 7 จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ 1 เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ